แย่แล้วทำไงดีอะดูเหมือนว่าจะมีพวกทหารเฝ้าอยู่ข้างหน้า
นั่นนะดิว่าแต่ว่านี่น่าจะเป็นฐานบัญชาการใช่ป่ะดูแปลกๆชอบกล
มันต้องใช่แน่นอนเลยปุ๊กปิ๊กเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันเริ่มมีความคิดดีๆแล้วนะ
คิดดีๆอะไรมันต้องไปล่อพวกนั้นออกมา
ก็ใช่ไงปุ๊กปิ๊กฉันกำลังพูดอยู่พอดี
บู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 
อะไรอะปุ๊กปิ๊ก
บู บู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 
โบพูดว่าอะไรหรอ
เฮ้ยโบ้นายนี่ฉลาดมากๆเลยนะจะบอกให้
อะไรปุ๊กปิ๊กบอกฉันมาเร็วเข้า
ก็เรื่องไปล่อไงพี่ฝนไปล่อนั่นแหละดีแล้ว
ฮะให้พี่ฝนไปล่องั้นเหรอ
เปล่าข้างล่างมีซอมบี้พี่ฝนล่อมาให้พวกนี้ดิ
อ๋อเข้าใจแล้วงั้นเอาเป็นว่าพวกนายรออยู่ที่นี่นะเดี๋ยวฉันจะไปล่อซอมบี้ข้างล่างขึ้นมาให้เจ้าพวกนี้
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละจะไปแยกกันทำไม
ก็ดีเหมือนกัน โบนี่มีความคิดดีๆเหมือนกันนะเนี่ย
บู
สุดยอดไปเลยโบ นั่นไงซอมบี้เยอะชะมัดเลยงั้นเอาเป็นว่าเราล่อพวกเขาแล้วก็ขึ้นไปหาเจ้าทหารพวกนั้นดีกว่าทางนี้ค่ะทางนี้ทางนี้เลยค่ะมาทางนี้เลยนะคะตามมาเลยค่ะตามมานะตามมามาเลย
เฮ้ยแย่แล้วมากันเต็มเลย
ทำไงดีอะปุ๊กปิ๊กต้องรีบวิ่งวิ่งก่อนเร็ว
วิ่ง บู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 
มาเร็วโบรีบวิ่งมาตามฉันมา
เฮ้ย รู้สึกเขาจะวิ่งขึ้นได้ช้ากว่าเรานะทางลาดเนี่ย
ก็ดีเหมือนกันจะได้ต่อเวลาไว้ให้พวกเรานิดนึงไง
พี่ฝนวิ่งเข้าไปหาทหารเลย
ได้เลยปุ๊กปิ๊กเป็นความคิดที่ดีขอบใจมากนะโบ
บู
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
โอ้เสียงใครช่วยดึงช่วยด้วยอะไรแถวนี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วยซอมบี้ซอมบี้มาช่วยด้วย
เฮ้ย มาได้ยังไงเนี่ยมาข้างหลังก่อนมาหลบข้างหลังก่อน
นั่นไง เหมือนอย่างที่ฉันคิดเอาไว้ไม่มีผิดเลย
เอาละจังหวะนี้พี่ฝนเรารีบย่องเข้าไปในฐานทัพเขากันดีกว่า
ดีมากเลยตอนนี้เราสามารถเข้าไปข้างในได้แล้วมาเร็วเข้า
ดูดิทหารพวกนี้ยังไม่ค่อยคุ้นชินกับซอมบี้นะเนี่ยท่าทางจะใช้เวลาจัดการนานอยู่เหมือนกัน
แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เราเข้าไปช่วยรองอาจารย์ใหญ่ก่อนดีกว่า อย่าเสียงดังนะโบมาเร็ว
บู
ที่นี่ใช่หรือเปล่านะ
โอ้โหข้างล่างนี่มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ลงมาเร็วเข้า
บู
แล้วมันกว้างขนาดนี้ฉันจะตามหารองอาจารย์ใหญ่ยังไงอะ
มันมีแต่กลิ่นยานะพี่ฝน
โบได้ยินเสียงหรือได้กลิ่นอะไรบ้างหรือเปล่า
บูบูบู
ว่าไงอะ
โบบอกว่าไม่ได้กลิ่นเลยตอนนี้จมูกดับไปแล้วข้างในมีแต่ยากับสารเคมี
มีแต่ยากับสารเคมีงั้นหมายความว่าที่นี่จะต้องเป็นกองบัญชาการแน่นอน
อาจจะมีห้องแลบอยู่ด้วยละมั้งกลิ่นยาชึงขนาดนี้เลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ห้องอะไรอะ
เฮ้ยอันนี้มันเป็นห้องควบคุมเปล่า
ห้องควบคุมเหรอปุ๊กปิ๊ก
ฉันเคยเห็นของน้ายามหน้าหมู่บ้านอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน นั่นทหารนี่นา
โหยังมีในนี้อีกเยอะแยะเลยเหรอ ทำไงกันดีล่ะคราวเนี้ย
เราจะต้องแอบเข้าไป ไม่ประตูไหน
โบ โบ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 
ว่าไงโบ
เฮ้ยโบจะดีเหรอ
อะไร
โบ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  โบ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 
โบไปไหนแล้วปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าจะเอาตัวเองไปล่อให้อ่ะ โบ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 
โบ
โบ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 เฮ้ยหมาที่ไหนเนี่ยเข้ามาแย่แล้ว
หมามาตามมันไปเลยพวกเราไม่อย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปทำให้ห้องทดลองของพวกเราพังก็ได้นะ
แย่แล้วมันวิ่งเข้าไปในห้องทดลองเร็วเข้า
ห้องทดลองต้องพังแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วเจ้าโบ้นี่นะ
โบโบโบ
โบ้นายมาได้ยังไงอ่ะ
โบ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 
นี่นายมาช่วยฉันเหรอ โอ้โห สุดยอดแห่งหมาสุดยอดเลยนะเนี่ยโบ้เอาอย่างนี้ดีกว่าโบ้เรารีบหนีไปจากที่นี่นายเข้ามาทางไหน
เฮ้ยแย่แล้วมีหมาเข้ามาข้างในระวังอย่าให้มันทำห้องแลบพังนะพวกเรา
ทำไงดีล่ะครับ
เฮ้ยต้องรีบไล่มันออกไปแล้วไปเจ้าหมา
เจ้าหมาออกไปได้แล้ว
บูบูบู บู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  บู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 
โบ้รอฉันด้วยโบ้
เฮ้ยแย่แล้วเจ้าหมาตัวนั้นวิ่งไปทั่วเลยนายไปไล่มันดิ
นายนั่นแหละไปไล่มันฉันกลัวหมา
กลัวหมาได้ไงต้องรีบไล่ออกไปนะไม่งั้นเดี๋ยวห้องแลบของอาจารย์ก็พังขึ้นมาเนี่ยจะแย่นะ
เจ้าหมา ออกไปออกไปเดี๋ยวนี้
บูบูบู
ออกไปเลย
ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
โถโบ
ไม่ได้เรื่องเลยฉันต้องไล่เองซะแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้เจ้าหมาเข้ามาทำไมเนี่ยบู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 
ตามมันไปพวกเราตามไปจัดการ
นี่ไงฉันหาตัวเจอแล้วแหละจัดการมันเลยเจ้าหมานี่มาจากไหนเนี่ย
ไล่มันออกไปจากที่นี่เราเข้าพวกเราเข้ามาได้ยังไงแล้วยามสองคนข้างหน้านะทำอะไรอยู่กันแน่ล่ะ
ฉันจะไปต่อว่าพวกนั้นเองนะ บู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 
เดี๋ยวก่อนโบทำได้ดีมากเลยอะ
ถ้าไม่โดนเจียนซะก่อน
คงไม่หรอกมั้ง
เอาละงั้นจังหวะนี้เราก็เข้าไปค้นข้างในกันดีกว่าพี่ฝน
เริ่มต้นจากทางไหนดีอะปุ๊กปิ๊ก
ฉันได้กลิ่นยาอยู่ห้องข้างหน้าเนี่ยยาแบบยาแรงมากอะโอ้โหเหม็นเลยอะ
จริงเหรอ เดี๋ยวก่อน เฮ้ยเหมือนฉันเห็นอะไรบางอย่าง
เฮ้ยนั่นรองอาจารย์ใหญ่นะ
ใช่จริงๆด้วยรองอาจารย์ใหญ่คะ เอ้า นี่คุณฝนนี่นะ โอ้ดีมากเลยฉันว่าแล้วเจียวฉันเห็นเจ้าโบ้มาจะต้องมีคนตามเจ้าโบ้มาแน่นอนเลยนะเนี่ย
เฮ้ยงั้นจังหวะนี้เราหนีกันเลยดีกว่าไหมครับ
ก็ดีเหมือนกันนะคะรองอาจารย์ใหญ่ตอนนี้เราจะต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่แล้วล่ะค่ะเพราะว่าโบได้ล่อพวกทหารออกไปข้างนอกแล้ว
ดีมากเลยเนี่ยไม่คิดว่าเจ้าหมาโง่ตัวนี้จะทำได้เอาละเราไปกันดีกว่าทุกคน
แต่ว่าห้องทดลองที่นี่มันมียาที่เอาไว้รักษาได้อยู่นะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะรองอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตัวยาก็ได้ค่ะเอาชีวิตรอดก่อนดีกว่า
เฮ้ยนั่น นั่นเจ้าคนนั้นนี่นาทำไมมานอนอยู่ในแคปซูลเขียวนั่นน่ะ
คือว่าเขาโดนกัดมาเยอะฉันทำการฉีดเซรุ่มเข้าไปแล้วก็รักษาเขาอะแต่ว่าไม่รู้ตอนนี้อาการก็เป็นยังไงบ้างอะฉันยังสแกนไม่เจอเลยอะ
เราออกไปตอนนี้ดีกว่ามั้งคืนอยู่ตรงนี้เจ้านั่นออกมาต้องเป็นภัยกับพวกเราแน่นอน
ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นนะเขาฉีดเซรุ่มตัวยาพิเศษสูตรลับของฉันแต่ฉันนะยังทำงานให้กับเขาไม่สำเร็จหรอก
อ้าวอาจารย์หยุดทำไมอะครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันเอาเซรุ่มไปด้วยดีกว่าฉันคิดว่านะน่าจะต้องเอาไปรักษาคนได้เยอะแน่นอน
หรออาจารย์ มีเซรุ่มแล้วเหรอครับ
ใช่แล้วฉันคิดค้นเรียบร้อยแล้วสำหรับรักษาซอมบี้ให้หายจากอาการทั้งหลายแหล่เนี่ยนะ มาเร็วเข้าตามฉันมาฉันรู้ทางออก
อาจารย์ไปทางไหนล่ะก็ไปทางเดิมไม่ใช่เหรอ
ฉันลืมไปมาทางนี้ค่ะรองอาจารย์ใหญ่เร็วเข้าทางนี้เลยนะคะ ออกมาได้แล้ว
โอ้ โหเจ้าโบ้ดีมากเลยนะล่อไปยันตรงนู้นเลย หนีกันดีกว่าหนีหนีหนี
สุดยอดเลย โบนี่นายแอบมาได้ยังไงเนี่ย
บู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 
สุดยอดแห่งหมาเลยอะ
รู้สึกว่าข้างในเขาจะมีสัญญาณเตือนภัยก็เลยวิ่งเข้าไปกันหมดเจ้าโบ้เลยรอดเฉยๆถ้าอย่างนั้นน่ะ
สุดยอดไปเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเหรอปุ๊กปิ๊ก
ข้างหน้านั่น
แย่แล้ว เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไม่เป็นไรทุกคนรออยู่ข้างหลังนี้นะ ทำไงดีอะดูเหมือนว่าซอมบี้ตรงนี้จะเยอะเกินไปอะ ฮึด ฮึด เอาล่ะเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
อ้าวแล้วบอกว่าทำยังไงดีจัดการง่ายขนาดนั้นเชียว
ลืมไปว่าเอาของมาด้วย
เฮ้ย
รองอาจารย์ใหญ่คะเดี๋ยว พี่ฝนคิดว่าเราน่าจะต้องอ้อมไปทางหน้าโรงเรียนตรงบริเวณนั้นไม่มีซอมบี้นะคะ ก็ดีเหมือนกันนะครับยังไงซะยาพวกนี้ยังสามารถรักษาซอมบี้ได้แน่นอนผมรับรองได้เลย
งั้นอย่างนี้ก็รักษาพี่เอกได้อะดี
เขาโดนกัดด้วยเหรอเนี่ย
ใช่แล้วอ่ะโดนกัดแล้วก็ล่อซอมบี้ออกจากพวกเราไปอ่ะ
โอ้โหเป็นฮีโร่นี่น่าสงสารจริงๆเลยนะ
โอ้กลับกันมาแล้วเหรอ
ตอนนี้เราสามารถช่วยรองอาจารย์ใหญ่มาได้แล้วอะค่ะ
โอ้เธอนี่เก่งจังเลยนะเนี่ย
ก็ได้โบกับปุ๊กปิ๊กเป็นคนช่วยเหลือนะคะ
นั่นแหละก็ยังถือว่าเก่งอยู่ดีบุกเข้าไปในฐานทัพกัน3คนเองเนี่ยนะ โอ้สุดยอดไปเลย ว่าแต่ว่าท่านรองครับ แล้วไอ้ที่แบกมันอะเต็มกระเป๋านั่นน่ะมันคืออะไรผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นหลอดแก้วด้วยนะ
อ๋อ
หรือว่าจะเป็นสิ่งที่ผมคิดอยู่
ใช่แล้วล่ะครับคิดไม่ผิดหรอกอันนี้คือวัคซีนรักษาคนที่มีอาการเป็นซอมบี้นะครับ
โอ้โหเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วแต่ว่าวัคซีน1ขวดรักษาได้แค่1คนเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวนะครับนี่ก็ประมาณ200ขวดนี่200คนงั้นเหรอ
ได้เท่านี้แหละครับแต่ว่าผมเนี่ยสามารถผลิตได้อีกนะครับถ้ามีอุปกรณ์ให้ผม
งั้นเดี๋ยวเราก็ค่อยไปจัดการพวกที่เป็นซอมบี้แล้วกันนะตอนนี้รู้สึกว่าจะไปรวมๆกันอยู่ที่ ที่ตรงตึกยากุซ่านะ
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราคงฉีดให้ไม่ไหวหรอกนะครับ ทีละคนทีละคนแบบนี้นะ
งั้นเราก็ต้องหาคนแถวนี้แล้วช่วยกันฉีดให้เขาหายทีละคนก่อนน่าจะดีนะเนี่ย เฮ้ยอะไรกันเนี่ยทำไมฉันมาอยู่ในตู้นี้ปวดตัวชะมัดเลยมันเกิดอะไรขึ้นกันเงอ
โอ้
เฮ้ยแย่แล้ว
อย่าแล้วทำไงดี
แย่แล้วท่านนายพลใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นก่อนครับลูกพี่ใจเย็นๆก่อน
แย่แล้วเขาทุบกระจกออกมาแล้
เออไม
ว
่